เราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่กันประมาณกี่นาที
สัก10 นาทีได้ไหมคะ
เอาสัก 5 นาทีก็ได้
5 นาที
เอา 5 นาทีก็ได้
จ้ะ อ่า
มาหามานั่งถ่ายรูปก่อนก็ได้
มาเดี๋ยวถ่ายให้
เออที่จริงพี่ภูมิต้องมาถ้าเราถ่ายรูป
พี่เลย ครับเดี๋ยวผมถ่ายแล้วส่งให้
อ่า
ค่ะ
ส่งให้ ดิฉันด้วยนะคะ
ครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ถ้า
มา
กล้องไหนคะกล้อง
เอาให้ทางนี้ส่งเข้ามาดีกว่า
เรา
นะ
มี add ไลน์ไหมเอ่ย
เดี๋ยว add ไลน์
จ้ะ ไปที่เบอร์โทรเลย 088
สักครู่ครับ ทำไมข้อความมันเข้าแบบ ค้นหาจากหมายเลขนะ
ค้นหาจากหมายเลข
088
88 714
71 71
714
714
7526
752 6
จ้า อืม ส่งมาให้เลยจ้ะ เห็นรูปที่สวยๆใช่ไหมคะ
yasothara yasothara นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอ้าว ท่านเริ่มก่อนเลยค่ะ
จะ ตามที่ติ๊กเลยค่ะ กิจกรรมที่สองกิจกรรมอุ้ยขอโทษค่ะพอดีจะทาง
อืม กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอนะคะ
ค่ะใช้วิเป็นข้อ2.1นะคะปฏิบัติธรรม
วัน
ค่ะกิจกรรมปฏิบัติธรรมค่ะแต่ถ้า จ้ะขอเป็นกิจกรรมตรงนี้นอกนั้นเดี๋ยวสำนักงานจะจัดการเองหรือยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะคะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ค่ะ
ส่วนตัวงานเอ๊ะเราได้คุยกันเมื่อวานไหมว่าตารางจะออกมาเป็นแบบไหนใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะตัวนี้ค่ะที่
โอเค นี่ตารางเนี่ยตารางคุณพี่เลื่อนดูถ้าคุณพี่เลื่อน
อยากได้
มองเห็นไหม
เออ ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงจะต้องไปพิมพ์ตามนี้ค่ะไม่เป็นไรถ้าได้แล้วก็ส่งได้เลยค่ะถ้างั้น
อ่า ค่ะก็จะเป็นวิทยากรสี่ท่าน
สี่ท่าน
ใช่สามรูปกับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเหมือนกับที่เราว่ากันเนาะว่าตามตารางมันจะต้องจบอยู่ที่16เนาะแต่ว่าอาจจะเลิกจริงๆก็น่าจะเป็น14:40
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะปุจฉาวิสัชนา
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หัวข้อนะคะที่นำเรียนคิดอยู่เมื่อคืนนะคะก็จะเป็น หนึ่งสุจริตธรรมของมนุษย์นำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
จ้ะ
ค่ะ สองความมีวินัยเพื่อการพัฒนาตนเองตามแนวทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สามจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจอันนี้น่าจะยกถวายเป็นพระราชกุศลได้แล้วก็น่าจะสอดคล้องกับ หลายๆอย่างที่เป็นกิจกรรม
ค่ะ
ด้วยนะคะแล้วก็ตัวที่สี่ก็จะเป็นบุญกริยาวัตถุ10
ค่ะ โอ้
ค่ะแล้วก็บารมี30ทัศนะคะ อยู่บ้านก็สร้างอยู่บ้านก็สร้างได้นะคะแล้วก็การอธิษฐานจิตถวายเป็นพระราชกุศล
น่าเล่นเลย ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะตัวนี้ตัวจะเป็น บุญกัลยาวัตถุ10นี้จะเป็นหนูจะเป็นคนบรรยายเอง
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะเป็นวิทยากรนะคะจะเป็นวิทยากรที่เป็นพระคุณเจ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะทีนี้ตอนตัวนี้เสร็จแล้วหนูจะส่งให้คุณพี่ทางนี้
ค่ะ
เนาะที่แอดเข้ามาแล้วก็เป็นไฟล์
ค่ะ
Word คุณพี่สามารถเข้าไปแก้นู่นนี่นั่นได้
โอเค ขอบคุณค่ะนั่นแหละน่ารักที่สุดเลยทีนี้เห็นว่ามีจิตอาสา
ค่ะ ต่อไป มี
อะไรนะคะสุดท้ายด้วยถ้าว่านายทราบกำหนดการวันนี้ถ้าว่านายทำกิจกรรม
ตัว
เนี่ยจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ 2.4 หลังจากนั้นถ้าเราเลื่อนอีกได้ไหมคะเลื่อนขึ้นมาอีกสมมติว่าหลังจากนั้นเรามา บำเพ็ญประโยชน์กันสักหน่อยในบริเวณวัดอย่างนั้นจะได้ไหมคะ
ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายก็ได้ก่อนที่เขาจะกลับสมมุติว่า
ค่ะ
บุญกัลยาวัตถุ10หนูบรรยายเสร็จเนาะมันจะประมาณ
ค่ะ
12:30 ถึง 14:40
ค่ะ
ไอตัว15ปุจฉาวิสัชนาเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นการกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ได้
โอเค
เนี่ย
ค่ะถ้าเผื่อนาย
ตรงนี้
ค่ะ เห็นถ้าแล้วหนูจะส่งตารางนี้ให้นาย
อ่า
แนบกำหนดการไปให้ถ้าว่านายบอกว่าเออถ้างั้นจิตอาสาเรามาเนี่ย
อ่าฮะ
อันนี้คือตุ๊กตาไปให้นายก่อน
ตุ๊กตาไปให้นายก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าไม่มีตัวนี้นะก็จะเป็นตัวปุจฉาและวิสัชนาเวลาเขาสงสัยอะไรแต่ถ้าเป็นเด็กแล้วก็คงจะไม่เท่าไหร่ก็คงจะใส่เป็นกิจกรรมนี้จะดีกว่ามันจะได้
น่าจะเด็กเด็กเด็กเทคโนค่ะเด็กโตแล้วเขาน่าจะ
ใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นพาเด็กทำอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้เป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยแล้วก็มันน่าจะครบองค์ประกอบของการบำเพ็ญพระราชกุศลด้วย
ค่ะการแต่งกายวันนั้นนะ
ด้วย การแต่งกายเรามาคุยกันว่าเด็กจะเป็นศีลห้าหรือเด็กจะเป็นศีลแปดคะเป็นศีลห้าใช่ไหม
อืม
อุบาสกอุบาสิกา
ศีลห้าก็พอ
ศีลห้า
อืมถ้าเป็นศีลห้านั่นก็จะเป็นเสื้อขาวกับกางเกงวอร์มไหม
<laughs> โอเคค่ะ
เสื้อขาวกับกางเกงดำ ผ้ายีนไม่อนุญาตนะคะ
ค่ะเสื้อขาวกางเกงดำ
อ่า ใช่
ค่ะ
หรือจะเป็นชุดสถาบันถ้าเป็นชุดสถาบันมันจะไม่ใช่เป็นการปฏิบัติธรรมเนาะมันจะมองเป็นกิจกรรมเสียมากกว่า
ค่ะ
มันจะเป็นกิจกรรมมันจะไม่ใช่ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
แต่ถ้ามันจะเป็นเสื้อขาวกางเกงดำหรือเสื้อขาวกางเกงขาวมันจะเป็นแบบปฏิบัติธรรม
ค่ะ
คละแล้วก็บางทีได้ขอมาได้ทั้งร้อยคนเลยใช่ไหม
อ๋อประมาณการงบ เฉียดมากเลยค่ะแค่50คน
อืม
50คนงบเรา10,000 50คนค่าอาหารกลางวันคนละ100ก็ปาเข้าไป5,000แล้ว
อืม อืม
ทีนี้ค่าอาหารว่างก็หัวละ35 บาท ก็ 1,750
อาหารว่าง อาหารว่างคืออะไร
อาหารว่างคือ แล้วแต่ทางนี้จะจัดให้ค่ะเป็นน้ำดื่มค่ะเครื่องดื่ม
อ๋อคือคนทำอาหารใช่ไหม เป็นให้คนทำอาหารที่นี่เขาจัดเสร็จสรรพเลยใช่ไหมก็จะเป็นอาหารเป็นอาหารเสร็จแล้วก็จะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูว่าเอาเป็นพวกกาแฟดีกว่า
ค่ะอย่างนั้นนะคะ
เป็นกาแฟเพราะว่าแกจะเป็นคนทำกาแฟขายอยู่แล้วเป็นรถนะแล้วทีเนี้ยเวลาเราเหมาเขาเนี่ยเหมาทีหนึ่งมัน2,000กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วเลี้ยงคนของเราได้ทั้งหมดเลยมันจะคุ้มทุนกว่าสมมุติว่าอยู่ที่เราต่อราคาเป็นพัน 1,500หรือ2,000หรืออะไรสุดแล้วแต่เรา
อ๋อถ้า ว่า35คนคูณ
อืม
สองมื้อ
มันจะเป็นเท่าไหร่เงินเท่าไหร่
เป็นประมาณ 1,750
1,750 บาทใช่ไหมในนี่คืออาหารว่างที่เราจะตีให้เป็นน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ ใช่ค่ะ
เออ1,700พอแล้วหนูว่าแต่เพียงว่าเราต้องคุยกันกับเขาอีกรอบหนึ่งว่า
อันนี้ ค่ะอ๋อ
น้ำเนี่ยเรามีงบประมาณ1,700เนี่ยจะเป็นพวกกาแฟหรือน้ำหวานอย่างเงี้ยได้ไหมคะพี่เห็นได้ยินข่าวว่าพี่ก็ทำน้ำพวกนี้อยู่
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะโอเค
อย่างเงี้ยเพราะว่าคน จำนวนเท่าไหร่ครับว่าจำนวน50คนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะรับไหวอยู่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตีเป็นแก้วละ20สมมุติแก้วละ20 50คนเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
1,000ค่ะ
<laughs> เนาะใช่ไหม
แต่มันสองมื้ออะ
เอามันสองมื้อมันสองมื้อเราก็อย่าไปตีแก้วละขนาดนั้น
อ๋อ
มันอาจจะเป็นแก้วที่เป็นกาแฟหรืออาจจะเป็นน้ำหวานหรืออาจจะเป็นคือคนเขาทำขายเนี่ยคือเขาทำใส่เป็นโถของเขามาแล้วตามจำนวนเงินของเขามาแล้วแล้วเขาก็ต้องแบ่งว่าสองเวลาเนี่ยเขาจะต้องแบ่งอย่างไรอ่ะเขาคงจะจัดการให้เราได้อย่างนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 อันนี้ค่าอาหารนี่เราตีหัวละ150คนก็5,000 บาท
อืม อืม
ทีนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้กำลังเสนอไปแบบนี้ค่ะ
อืมอืม
เสนอไปว่า
ร้อยนี่ก็คือกินสองมื้อใช่ไหม
มื้อเดียวค่ะอาหารกลางวัน
อืม
มื้อเดียวงบ10,000เนี่ย
แล้ว inkjet คุณล่ะ
อิงเจ็ตจะผนวกกับโครงการหนึ่งอีกโครงการหนึ่ง
อืม
ไม่รู้ว่าพอดีมันมีทั้งกรมการศาสนาและสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะมันมี
สองโครงการเหรอ
ใช่ค่ะสองโครงการโครงการนู้นก็ปีที่แล้วได้7,000เอง7,000เขาให้เจริญพระพุทธมนต์ค่ะ
อืม
ค่ะทีนี้ว่าถ้าจังหวัดเขาให้จัดก็น่าจะไปรวมอยู่จังหวัดหรือเปล่าถ้าจังหวัดไม่จัดก็น่าจะมารวมกันที่นี่ทีนี้ถ้าเจริญพระพุทธมนต์มาก็ต้องมีค่าปัจจัยถวายพระไปกับค่าป้ายไป
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าเป็นสองอันอย่างเงี้ยอีกตัวหนึ่งจัดปฏิบัติธรรมอีกตัวหนึ่งจัดสวดมนต์มันก็ต้องมาผนวกเป็นบูรณาการแบบสวดมนต์ก่อนทำสมาธิก่อนค่อยมาฟังธรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะอันนี้เผื่อนะคะ
ใช้กลุ่มคนเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
น่าจะมีถ้าว่าอย่างนั้นถ้าว่ามันตรงกับวันด้วย แต่ว่าวันนั้นถ้าว่าจังหวัดจัด ส่วนราชการต่างๆต้องไปทางจังหวัดแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะมีแต่ทีมพวกเราประมาณนี้ค่ะคือมันยังไม่มีอะไรแน่นอนถ้าจังหวัดจัดปุ๊บต้องไปทางเขา
อืม อืม คน คน50 50บางทีก็อาจจะขอให้แม่ชีเข้ามาร่วมถวายพระราชกุศลด้วย
โอ้ยอย่างนั้นน่ะดีค่ะหลากหลาย
ใช่เอาแม่ชีมันจะได้เป็นนั่งข้างหน้านั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะ
ค่ะ
ขอให้มีแบบคนเฒ่าคนแก่มานั่งมาอะไรเนาะคละเคล้ากันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะประมาณเท่าไหร่คะแม่
สวัสดีครับพี่หมอ
ก็ของท่านเนี่ยท่านเอามา 50นั่นแหละแต่ว่า
ครับตอนนี้เข้ามาที่
ค่ะ
หนูไม่รู้ว่า
ศาล กิจกรรม
ทางนี้จะยังไงแบบไหนเดี๋ยวจะคุยกับหลวงพ่ออีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้
ของพี่เอง ใกล้เสร็จแล้วครับ
ที่ค่ะ
อืม
ผอน่ะให้เอา100คน ทีนี้นี่แหละค่ะมันจำกัดอยู่ที่ค่าใช้จ่าย
อืมอืม
ถ้าเราตีค่าหัวไปแบบนี้แล้ว
ส่งให้แล้วครับ
แย่เลย
ใช่
ค่ะ
ถ้ามันจัดแบบคล้ายๆแบบโครงการแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะจัดแบบจัดปฏิบัติธรรมอย่างนั้นเหมือนที่เราเคยจัดน่ะ
ที่อ๋อตอนนั้นที
เราก็จะต้องมีเงิน spare ไว้อยู่ดีว่าเวลาพวกหนูจะจัดแต่ละทีหนึ่งหนูจะต้องมีงบอยู่ในมือแล้วประมาณ 20,000นะแต่หนู
่ ตอนที่หนังสือ กรมการศาสนา แจ้งมาเนาะ แล้วก็
อืม
ไม่รู้เลยว่าคนจะมากี่คน
เสียมาไปรอบหนึ่งแล้ว ก็
ค่ะ
ใช่ 20,000 25,000 30,000เนี่ยหนู
พี่โจในกลุ่ม มอบหมายเป็นกลุ่ม
เน
ต้องมีอยู่
พี่เจผมก็
อะดูสิ
หนูต้องมี
เนี่ย
ถ่าย
เงินอยู่ในมือแล้วนะ
รูปให้พี่เจ
ค่ะ
ใช่เพราะหนูจัดปฏิบัติธรรมทุกปีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนเขาก็มาบางทีมา
ค่ะ
ไม่
จากกรุงเทพมาจากโน่นมาจากนี่เนาะแบบเขารู้จักวัดนี้อย่างเงี้ย
เพราะว่ายังไม่ ยังครับ
ค่ะ
ต้องร่างครับ
ใช่
เนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะมันจำกัด
แต่ถ้าสมมติว่า ของท่านเนี่ยดีอย่างไรหนูว่ามันดีแบบว่าหนึ่งมันจำกัดอยู่ตัวคนแล้วมันผนวกอยู่ที่เงินเป็นเหมือนลักษณะกิจกรรมโครงการ
ครับ ครับ
ค่ะ
มัน
ครับ
จะค่อนข้างที่ว่าเราจะเห็นตัวเงินแล้วเราจะเอาคนมาเลยแบบเนี้ยมันจะปลอดภัยกว่าแต่ของหนูเนี่ยขนขยงกันมาเป็นพันหนูก็ตายหนูก็ต้องวิ่งหาอีก
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะมันจะยากแบบนั้นเพราะว่าของหนูเนี่ยมันเหมือนสาธารณชนมันมาได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย
ก็ทางที่ประมาณการไปก็จะเป็นค่าตอบแทนวิทยากร
เครื่องผ้ากฐินเครื่อง
อืม
สาม
ผ้ากฐิน
อืม
สาม
ส่งแล้วครับผม
สามคนสามรูป
อืม
ก็คนละ1,200 เหมา
อืมฮึ
ยังไม่ได้คุยยังไม่
จ่ายอย่างเงี้ยค่ะจ้ะ
อ่าฮะ
ได้ส่ง
เนี่ยแหละค่ะงบแบบ
ในส่วนของ ครับ
มันเบียดมากเลยค่ะเบียดจริงๆเลยค่ะ
อืม
ถ้าว่าปรับเลื่อนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า
ค่ะ
มันคุยกันได้มันยังไม่ถึงวันเลยเดี๋ยวก่อนเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ แต่ก็ ค่ะ
แล้วทีเนี้ยหนูอยากให้ทางวัฒนธรรมออกใบเชิญวิทยากร
โอเคค่ะ
บรรยายแต่ละหัวข้อ
วัดสาร
จ้ะ
นะคะที่ได้ลงในสเกจไป
โนย เดี๋ยว
จ้ะ
เมื่อตะกี้
ประสานกับหลวงพี
วิทยากรมีสี่ท่านนะคะ
่
ค่ะ
วีหรือพี่วี
เออ
ครับ
รูป
พรุ่งนี้ไป
หรือ
สี่รูปสี่รูปคน
ส่วนส่วนพระครู
รูปทับคน สามรูปหนึ่งคน
ครับส่วน
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
สามรูป หนึ่งคน
ใช่สามรูปหนึ่งคนเป็นสี่คน
โอเคค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าว่ายังไงเราจะ การล้างหนี้เนาะมันถ้าว่าสี่คนมันถ้าสมมติว่าเราเลื่อนมาเป็น
อืมฮึ
ก็น่าจะอย่างนั้นแหละคือถ้าตีตอนนี้ตี1,200ก็ถือว่าเมตตาขอความเมตตาอนุเคราะห์เนาะ
เรา
ขอความเมตตาอนุเคราะห์ที่นี่เรื่องค่าสถานที่อะไรยังไม่ได้คุยเพราะว่าตีออกมาแล้วมันแทบไม่ได้ค่าสถานที่
คุณท่านลองตีทุกอย่างออกไปก่อน
ค่ะ
ตัวลองตีทุกอย่างออกไปก่อนเมื่อตีทุกอย่างออกไปแล้วว่าวิทยากรเท่านี้ค่าสถานที่เท่านี้นะแล้วก็อาหารแล้วก็เครื่องดื่มเท่านี้แล้วก็เงินมันไม่พอเมื่อมันแล้วท่านส่งไปเนาะแล้วผู้ใหญ่บอกว่าฉันมีให้เท่านี้จริงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำได้ก็ได้ทำไม่ได้ก็แล้วแต่คุณพี่ก็วิ่งมาหาหนูอีกรอบนึง <laughs> ว่าเราจะทำอย่างไรให้กิจกรรมนี้มันเสร็จสิ้นแล้วมันถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ครบถ้วนแล้วเรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งซึ่งหนูคิดว่าเรื่องพวกนี้ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเราทั้งสองถ้าเราต้องการที่จะทำเพื่อแผ่นดินของเราเองหนูคิดอย่างนั้น
ค่ะ อืม โอ้น่ารักที่สุดเลยค่ะน่ารักที่สุดเลยค่ะถ้างั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็คือประมาณกันไปตามเนี้ยค่ะ
ให้ประมาณการไปก่อนให้อะไรไปก่อนนะให้ท่านข้างบนท่านวินิจฉัยดูแล้วก็อาจจะยังไงเพิ่มเติมได้หรือเพิ่มเติมไม่ได้หรืออาจจะมัดมือชกแล้วว่าฉันมีให้เธอ10
ค่ะ ค่ะ
บาทนะไปจัดการให้ฉันเดี๋ยวนี้นะคะเราก็ทำตามจำนวนเงินเท่านั้น
ฮะ โอ้ย โอเคค่ะได้แค่ไหนก็แค่นั้นมั้งค่าอาหารอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นั่น นั่น ใช่
เนาะ
อืม
ตามนั้นค่ะก็
ใช่แต่ว่าเราอย่าลืมว่าคนมาเนี่ยเขาต้องได้กินก่อนเขาต้องอิ่มนะใช่เขาต้องอิ่มเขาต้องได้กินก่อนอย่างน้อยถ้ามาลดทอนยังไงได้บ้างแต่อย่างน้อยคือเขาต้องอิ่มก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยต้องมองอย่างอื่นไปนะฮะส่วนค่าวิทยากรหรืออะไรอย่างเงี้ยมันพอที่จะปรับลงได้
ค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาสำหรับหนู ใช่ ไม่มีปัญหาสำหรับหนู
ไม่คือเขาบอกว่าชั่วโมงวิทยากรนอกชั่วโมงละ1,200ตามระบบราชการเนาะทีนี้เราก็เลยบอกว่า
ใช่ค่ะ
ตามตารางเราเหมาจ่ายทั้งวันเราก็เลยใช้คำว่าขอเป็น
อืม
ชั่ว1,200เนี้ยค่ะ
อืม
ก็มันจะพัน
ก็ตามเรทมันก็ตามเรทไม่ใช่เหรอปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
จ้ะใช่ เป็นชั่วโมงเขาว่าอย่างนั้นให้เป็นชั่วโมง
อย่างเงี้ย มันต้องดูเรทดูเรทดูเรทคุณวุฒิด้วยกับความเชี่ยวชาญด้วยแต่ของหนูได้จริงหนูได้อยู่สูงสุดอยู่ที่2,300
อ๋อ อ๋อ
2,300แต่วันละไม่เกิน4
ค่ะ
ชั่วโมง
อ๋อค่ะ
ใช่สูงสุดแต่ถ้าเป็นปกติแต่ที่หนูเคยไปตามปกติคือมันอยู่ที่1,200 1,200 1,200เนาะแต่เขาจะเหมากี่วันแล้วก็กี่ชั่วโมงที่จะให้เราได้ไม่เกิน6
ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมงแต่เราไม่สามารถพูดได้ถึง6 ชั่วโมงต่อวันหรอก
ค่ะ
นะคะอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ทีเนี้ยมันจะมีอีกเรทหนึ่งของราชภัฏที่เขาทำเขาว่าถ้าคุณวุฒิปริญญาตรีแต่ว่ามีความเชี่ยวชาญมากมีความจำเพาะมันให้ได้ตามเรทเขาว่าอยู่ที่เรา600ใช่ไหม 600หรือ350หรือยังไงนี่แหละค่ะแต่ว่าเขาจะถัวเฉลี่ยจากที่อื่นมาให้เนาะเพราะว่าบางคนเขามาจากทางไกลอะรถเรืออะไรเขา
ค่ะ
แต่ทีนี้ด้วยความที่วิทยากรเราอยู่ที่นี่เราไม่ได้นั่งเครื่องบินมา
ค่ะ
อย่างนั้น
ก็ขออนุญาต
แต่ ถ้าทำอย่างไรให้มันถูกต้องตามระเบียบเขาทำไปก่อนแล้วก็เอาอาจจะเอางบจากนั้นมาโยกย้ายเพื่อมาดูแลให้มันเกิดความสมบูรณ์พูนผลไปก็อย่า
ค่ะ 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 เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะถ้างั้นขอเป็นคุยนอกรอบกันแล้วกันค่ะถ้าประมาณการตัวเลขคือแบบนี้
ใช่ใช่ อืม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่หนูอยากจะแนะนำคือท่านจะต้องไปคุยกันกับคนที่เขาจะต้องทำอาหารก่อนว่าอาหารกับเครื่องดื่มงบจำนวนเท่านี้อย่างไรแต่ว่าท่านต้องไปเคลียร์จาก ข้างบนผู้บังคับบัญชาท่านก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
ข้างบนเขามีให้เราเท่าไหร่เพิ่มเติมให้ได้หรือไม่อย่างไรแต่ถ้าเขาได้มาแล้วว่าฉันให้เธอได้101อย่างเงี้ยแล้วท่านก็ไปคุยกันกับคนที่เขาทำอาหารว่าอย่างเงี้ยอย่างไรแบบไหน
ค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณท่านดรที่ให้คำแนะนำชี้แนะ เพื่อจะได้สำเร็จ ตามจำนวนเงินอันน้อยนิดก็เลยก็สบายใจตรงนี้ค่ะที่
ค่ะค่ะ
ได้คุยแบบนี้
ค่ะ
ค่ะโอ้ก็จะได้รู้ว่าเออก็ส่วนราชการเนาะมันเป็นอย่างเงี้ย
อือฮึ
ค่ะมันเป็นอย่างเงี้ยแต่อยากจัด
ไม่ไม่
เหมือนปอบอกว่า100คนเนี่ยโอ้โหพอคำนวณไปมันไม่ได้แล้วว่าไงไม่ได้แล้วจน
เราก็อย่าลืมว่าประเทศไทยเรามันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะท่านและทุกจังหวัดเขาก็ต้องทำเหมือนกันแล้วมันแต่ละปีมันไม่รู้กี่โครงการที่มันหลั่งไหลเข้ามามากมายเหลือเกินอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันดีแล้วที่เขาให้เรา 2,000เราก็ทำได้3,000เราก็ทำได้
อ๋อ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณที่เมตตาไปถ้างั้นเรา
อา ใช่ค่ะโอเคค่ะขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะเดี๋ยวหนูจะส่งสเกจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
u ให้นะคะ
ครับ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยจ้า
ผมครับ